นี้วันอาทิตย์ พรุ่งนี้วันจันทร์คุณชูวิทย์นัดแถลง
ฮะ
อี พี ที่สาม
ตอกฝาโลง
ตอกฝาโลงแฉคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยที่เขาจะมีการโหวตนายกกันในวันอังคารที่
ครับ
ยี่สิบสอง นี้แล้ว พรุ่งนี้นี่บอกจะแฉ อี พี ตอกฝาโลง คือคุณชูวิทย์เนี่ย สิบ อี พี ที่เปิดออกมาบอกจะแฉคุณเศรษฐาคนเดียวเลย
ฮะ
แต่ฝั่งเพื่อไทยเองเขาก็ยืนยันนะคะ ยืนยันในความบริสุทธิ์ของแคนดิเดตนายกของเขาว่าคุณสมบัติจริยธรรมเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเหมาะสมเหมาะที่จะเป็นนายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรค่ะ อดีตสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยนะคะ
ก็มีสสพรรคเพื่อไทยเนี่ยสามคนผมเอ่ยชื่อเลยนะครับ
ออกมาพูดถึงกรณีที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ออกมากล่าวหาโจมตีคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย
หนึ่งเนี่ย นายมานิตสังพุ่ม เป็นสสสุรินทร์เขตห้า
โดยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย
อยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมิ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณเศรษฐานะ เพราะเขาก็
สองนะครับ
เหมือนกับ
นายศรีใหญ่ภูลศรีวัฒนากูลเนี่ย
ย่างก้าวจากการเป็นนักธุรกิจมาเป็นนักการเมืองเต็มตัวที่ต้องมารับการตรวจสอบอย่างเต็มที่ตามกระบวนการยุติธรรม
เป็นสสเขตสี่จังหวัดสุรินทร์ อยู่อำเภอรัตนบุรี สามนะครับนายคุณากร
แต่รัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ ตามมาตรายี่สิบเก้า
ปรีชาชนะชัยสสสุรินทร์เขตสาม
ระบุว่า ในคดีอาญา
ซึ่งทั้งสามคนเนี่ย
ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่า
ไม่ได้เป็นสสเขตอำเภอเมืองนะครับ
ผู้ต้องหาหรือจำเลย
จังหวัดสุรินทร์
ไม่มีความผิด
เป็นสส
ก่อนจะมีคำพิพากษาอันถึงที่สุด
เขต อำเภอรอบนอกของจังหวัดสุรินทร์นะครับ
แสดงว่าบุคคลใดได้กระทำความผิด
และ บางคนเนี่ยเขตเลือกตั้งติดผมด้วยเพราะว่าผมอยู่มหาสารคาม
จะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนเป็นผู้กระทำความผิดไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องถือว่าณตอนนี้เนี่ย คุณเศรษฐาคือผู้บริสุทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ
ก็เรื่องของคุณชูวิทย์นี่ก็
ตราบใดที่ยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดออกมา ซึ่งตอนนี้เพื่อไทยเองยังคงมติเดิมในการเสนอชื่อคุณเศรษฐาเข้าโหวตนายกรัฐมนตรีต่อที่ประชุมรัฐสภาในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่จะถึงนี้ เพราะฉะนั้นจึงไม่จำเป็นต้องกังวลใดๆ เพราะตามกฎหมายก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ ฝ่ายคุณสุทินคลังแสง สสบัญชีรายชื่อเพื่อไทยเองก็บอกนะคะว่า
มานิตสังพุ่ม
จากการทำงานและการประสานงานทุกฝ่ายก็ถือว่าเป็นไปอย่างราบรื่น
เป็นสส
ทั้งสวแล้วก็พรรคการเมือง ทางเพื่อไทยเองก็พยายามทำตามข้อประสงค์ให้ทุกฝ่ายทำงานร่วมกันได้อย่างสบายใจ
แล้ว
เลยไม่มีเหตุผลอะไรที่จะปฏิเสธการเสนอชื่อคุณเศรษฐาเป็นนายก
ความทุจริต
ขณะเดียวกันทางเพื่อไทยก็มีคณะทำงานตรวจสอบทุกเรื่องที่คุณชูวิทย์กล่าวหามา
เยอะอยู่แล้วทุจริต นะ เศรษฐกิจก็เยอะ นะครับเรื่องของ
ก็มองว่าเป็นเรื่องเรื่องไม่ชอบกันส่วนตัวมากกว่า
ความ ความล้มเหลวในการใช้งบประมาณ
และเป็นความพยายามในการดิสเครดิต
ใช้งบประมาณไปในทางที่
คุณสุทินบอกว่า
ไม่เกิดมรรคผล
เชื่อนะว่า ยี่สิบสอง สิงหาคมมะรืนนี้เนี่ย
ซ้ำร้ายเกิด
จะได้นายกชื่อเศรษฐาทวีสินแน่ๆ
ผลตรงข้ามคือเกิดหนี้
อืม
เพราะวันนี้สมาชิกรัฐสภากำลังฟังเสียงสังคมอยู่ ไม่มีใครหรอกที่จะชอบตรงกันหมดทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะมันเป็นไปไม่ได้ แต่วันนี้ที่สังคมไทยอยากได้ คืออยากให้มีนายกและอยากให้มีรัฐบาลแล้วจะได้เข้ามาแก้ไขปัญหาประเทศชาติ เพราะยิ่งปล่อยให้ยืดเยื้อ
พวกนี้ก็อยู่ในกลุ่มที่
มันก็ไม่น่าจะเป็นผลดีต่อประเทศและประชาชน
นโยบายที่คุณแถลงไว้ว่าจะปราบปรามทุจริต
พอถามย้ำว่ากระบวนการที่ผ่านมาของคุณชูวิทย์จะกระทบกับการโหวตนายกไหมเนี่ย
แล้วทำไม จึงต้องเกิดเรื่องอย่างนี้ แล้วทำไมตัวเลขมันถึงเยอะ
คุณสุทินก็บอกว่า
จัดอันดับแล้วทำไมมัน ไปเรื่อย
เข้าใจว่ากระบวนการทั้งหมดของคุณชูวิทย์เนี่ยคือความต้องการที่ไม่อยากให้คุณเศรษฐาเป็นนายก
เพราะอะไร มันต้องถามใหญ่ ที่เกิดขึ้นอย่างที่ยกตัวอย่างเนี่ยมันก็
แต่คนที่จะเลือกคุณเศรษฐาในสภา
อยู่ในกลุ่มนโยบายอยู่แล้ว
เราก็ไม่ไม่ปล่อยแล้วต้อง
นั่นแหละ คือสิ่งที่จะเกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายจริงๆเพราะคนเหล่านั้นอยู่ในสภาไงไม่ใช่คนอยู่นอกสภาเขาจะเลือกเพื่อประชาชนไม่ได้เลือก
ครับ
มันอาจจะไม่ใช่เซอร์ไพรส์หรอกแต่ว่า
เพื่อให้ถูกใจคนใดคนหนึ่งเท่านั้นค่ะ
เมื่ออธิบายภาพรวมแล้วนี่จะได้รู้ว่า
เห็นว่าเตรียมความพร้อมเอกสารเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยคุณชูวิทย์เองเขาก็ส่งไปให้บรรดาสสและสวด้วยแล้วนะฮะน่าจะ
มันล้มเหลวจริงๆเลยสี่ปีกับ เป็นสี่ปีที่สูญเสีย
ค่ะ
ถึงมือวันพรุ่งนี้มาดูกันหน่อยคุณชูวิทย์ล่าสุด
อธิบายขยายความ คนจะเสียดาย
เปิดข้อมูลหลักฐานโต้แย้งคุณเศรษฐาครับแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยกรณีการซื้อขายที่ดินใจกลางทองหล่อที่ออกมาชี้แจงมีชื่อของ ผู้ชาย ที่มีสอเสือเป็นตัวย่อก่อนหน้านี้แล้วก็เปิดชื่อมาอ่ะนายสมศักดิ์มติยาภักดิ์บอกว่าไม่ใช่นอมินีของบริษัทตัวเองแต่เป็นคนของฝ่ายบริษัทผู้ขายที่ดินคุณชูวิทย์บอกว่าไม่จริงและอธิบายความเชื่อมโยงโดยอ้างว่าคุณเศรษฐากับนายสมศักดิ์มี
อ่า
มีอาชีพเป็นรปภ.แต่จริงๆแล้วเขาเป็นนายหน้าขายที่ดินนั่งตำแหน่งกรรมการบริษัทอ่อนนุชแลนด์จำกัดและถือครองหุ้นเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นผู้ไปเซ็นยื่นขอรับรอง อี ไอ เอ ให้กับคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งของแสนสิริบนที่ดินแปลงดังกล่าวขณะเดียวกันบริษัทนั้นก็เป็นเจ้าของถนนอีกหลายแห่งรวมไปถึงสิริแคมปัสซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ของแสนสิริเองการที่นายเศรษฐาบอกว่าไม่รู้จักนายสมศักดิ์ จึงเป็นคนที่พูดจาไม่น่าเชื่อถือและขอให้นายเศรษฐาถอนตัวจากการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครับ
คุณขอ อี ไอ เอ ในนามสมศักดิ์ อ้าวคุณเป็นถนนเป็นเจ้าของในโครงการคุณและคุณก็ทำออฟฟิศอยู่ในนั้น อ่ะ และผมเชื่อมโยงให้คุณได้หมด ผมยังเชื่อมโยงไม่ได้เลยว่าคุณยุ่งเกี่ยวคนขายยังไง และนายสมศักดิ์ก็มีตัวตนมีชื่อในกรรมการนะมีหุ้นอยู่หุ้นเดียวเหมือนคุณเป็นคนเซ็นทั้งเดินการหมดทุกทุกเรื่อง ผมก็ยังงงอยู่เลยว่าคุณจะแก้ตัวอะไรอีก ดังนั้นผมถึงให้โอกาสคุณในการถอนตัวเสียเศรษฐาเนี่ยผมบอกให้เลยนะผมขี้เกียจพูด คุณเศรษฐาเนี่ยตกกระป๋องร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางโหวตผ่านเลย
คุณชูวิทย์บอกว่าส่งหลักฐานทั้งหมดโหวันนี้มีเป็นกองกองอ่ะเป็นกองกองเป็นปึ้งปึ้ง
ค่ะ
ส่งไปรษณีย์แบบ อี เอ็ม เอส ให้สสสวทั้งเจ็ดร้อยห้าสิบคน โดยหลักฐานทั้งหมดจะถึงมือทุกคนวันพรุ่งนี้ครับ เมื่อการโหวตนายกรัฐมนตรีเริ่มขึ้น หากมีบุคคลที่โหวตให้นายเศรษฐาเป็นนายกนั่นหมายความว่าคนที่โหวตอาจจะมีส่วนผิดด้วยเอกสารที่เห็นหน้าจอเป็นกองกองเป็นปึ้งปึ้งเหล่านี้ทยอยส่งไปให้แล้วเห็นไหมฮะซองสีน้ำตาล
โอ้โฮ เรียงกันเป็นตับเลยค่ะ
ก็หมดค่าส่งประมาณ สองหมื่น น่ะ
ฮะ
เขาส่งไปให้ก็เจ็ดร้อยห้าสิบคนตัวเลขกลมๆนะสสสว
โอ้ ส่ง อี เอ็ม เอส เสียด้วย
ลองฟังครับ
สวทุกท่านเจ็ดร้อยห้าสิบ สสวทุกท่านเจ็ดร้อยห้าสิบฉบับ ดังนั้นขอให้ท่านสสสวได้พิจารณาได้อ่านข้อมูลของผมดีๆประกอบกับที่สื่อมวลชนนำเสนอและสิ่งที่ผมส่งให้ถึงท่านที่รังนกกระจอกที่สภา ทั้งสวทั้งสสทั้งสิ้น ไม่ใช่ครับผมส่งถึงตัวเลยผมระบุชื่อชัดเจนเลยครับแต่เมื่อคุณรับไปแล้วเนี่ยแล้วคุณไปโหวตให้หลักฐานนี้จะปรากฏในภายหลังว่าคุณเป็นคนโหวตให้เอง คุณเป็นคนโหวตให้เอง อันนี้จะแสดงความผิดของคุณแล้ว ว่าคุณไปโหวตให้กับคนที่มีพฤติการแบบนี้
นี่คือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคุณเศรษฐาหลักๆนะฮะ